สวัสดีครับพบกับผม บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับอยู่กับผมบ่าวชาคนเดิมนะครับวันนี้ก็บ่าวชาจะพาเพื่อนๆมาดูการ ทำ ถังน้ำสูงเพื่อการเกษตรนะครับ ก็ ใน ไร่นาสวนผสมนะครับหรือว่าในโคกหนองนาของ บ่าวชานะครับวันนี้ก็ เป็นโอกาสดีนะครับก็จะเริ่มทำระบบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับเป็น ระบบใช้เป็นถังน้ำสูงนะครับใช้ปูนซีเมนต์นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมครับวันนี้ก็ เป็นการทำระบบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับก็ใช้เป็นถังสูงนะครับวันนี้ ผมเลือกเป็นถังขนาดกว้าง 80 นะครับสูง 50 เซนติเมตรนะครับก็จำนวน 10 ท่อนต่อเป็นท่อนเป็น 2 ท่อน อันนี้ก็ถือว่าเตรียมฐานนะครับขั้นต้นเตรียมฐานรองรับน้ำหนักนะครับวันนี้ผมใช้ความกว้าง 1.50 เมตรคูณ 2.40 เมตรนะครับก็จะรองรับกับ ถังน้ำขนาด 80 ความกว้าง 80 เซนนะครับ หลังจากเทปูนได้ระดับ แล้วนะครับก็ใส่ไวเมตไปอีกชั้นที่ 2 เพราะว่าเพิ่ม ความแข็งแรงให้กับ ฐานนะครับแล้วก็วางด้วยท่อ PVC ท่อ PVC ก็จะเป็นข้องอกับ3ทางนะครับให้อยู่ตรงกลางของ ท่อนะครับตรงกลางของท่อเพื่อจะให้น้ำไหลนะครับ
ก็เลยว่า นี่แล้วตอนบ่ายพากันไป
นี่ครับตอนนี้ก็เทปูนทับท่อ PVC อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นสุดท้ายที่จะให้ ท่อ PVC มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็จะเป็นระบบทางน้ำ เอา อู้ฉันหลุดเอา นี่หลังจาก ปูนเทปูนเรียบแล้วนะครับ ปูนก้ามพอประมาณ ผมก็จะยกใส่ท่อขึ้นไป ยกท่อนะครับท่อก็มีน้ำหนักเยอะ นะครับใกล้แล้วครับ นี่นะครับ ใส่ท่อลงไปให้ได้ตรงกลางนะครับนี่ ครับ เพื่อที่ จะให้ปูนนะครับฝังไปในท่อ นะครับฝังไปในท่อปูนฝังไปในท่อก็จะ ป้องกันให้น้ำมัน ไม่ไหล ออกมานะครับเพราะให้น้ำไม่ไหลออกมาครับ ปูนก็จะซึมขึ้นมา เข้ามาในท่อ
มันท่อน ยืนกลางกันเนาะ
ก็หลังจากนี้ก็ทิ้งไว้ให้ปูนแห้งนะครับ ก็ประมาณ 1-2 วันนะครับ ให้แห้งสนิทก่อน แล้วเราก็ค่อยมานะครับ เอาท่อขึ้นตั้งข้างบนต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเอาท่อขึ้นตั้ง เราก็ต้องมาตัด PVC ตรงท่อระบายน้ำก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ระดับน้ำอยู่ที่ต่ำนะครับ การยก เอาปูนปะตรงหน้าปูนนะครับ แล้วก็เอาถังขึ้นตั้งให้เท่ากันนะดูมันจุดกันเองนะครับ ปูนป้ายเข้าไปรอบหลังจากที่ต่อท่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ผลออกมาก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็คือช่างเขาก็จะโบกปูนนะครับ โบกปูนรอบขอบรอยต่อนะครับ โบกปูนรอบขอบรอยต่อ แล้วก็นำน้ำปูนนะครับ น้ำปูนมาฉาบรอบๆกับท่อเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำที่อยู่ในถังนะครับ วันนี้ผมก็ยังจะไม่ได้ทดสอบระบบน้ำนะครับ ก็รอให้ปูนแห้งสัก1วันก่อนนะครับ ก็สำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะไม่มีรอยต่อของท่อนะครับ เพราะว่าผมได้เดินท่อไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ระบบน้ำเขาก็จะไหลไปนะครับ ออกไปลักษณะของท่อก็ใช้เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ PVC นิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของระบบน้ำหยดนะครับ เพื่อการเกษตรโดยการใช้ท่อปูนซีเมนต์ของผมนะครับ ในวันนี้หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการทำการเกษตร ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ในครั้งต่อไปก็จะมาอัปเดตการเดินท่อระบบน้ำหยดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ และก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามด้วยดีตลอดมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ